ขอโทษนะครับ ครับ บ่าวนี่ครับ
ให้ฉันเหรอคะ
ยื่นให้ตรงหน้าขนาดนี้คงให้ไอ้จวบมั้งคะ
อ่าไม่เป็นไรอะค่ะไม่รับดีกว่าค่ะ
อย่าปฏิเสธเลยครับถ้าคุณปฏิเสธผมผมก็ต้องเอาขนมเนี่ยไปคืนแม่ค้าแม่ค้าก็ต้องขาดรายได้
รีบรับค่ะพี่หมอนเดี๋ยวก็ขาดรายได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือผมเป็นคนไม่หวานนะครับก็เลยอยากให้ขนมหวานทำหน้าที่ส่งความหวานแทน
จะจีบพี่หมอนนะคะลุง
อุ้ยอย่าเรียกลุงสิครับ เดี๋ยวน้องหมอนมองว่าผมแก่ครับ เออผมรวยครับ หรือเรียกว่าพี่รวยก็ได้ครับ
อ๋อ <coughs> เออ พี่รวยคะคือว่าหมอนอะมีแฟนแล้วค่ะอย่าจีบเลยค่ะ
พี่หมอนคะไปโกหกพี่รวยเขาทำไมคะ พี่รวยคะพี่หมอนยังโสดจีบได้ค่ะ
อีก๊อฟ
อืมลองเปิดใจให้พี่รวยเขาจีบเราก่อนตอนเนี้ยเราทั้งเหงาทั้งเบื่อไม่ใช่เหรอชอบไม่ชอบเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อเออเดี๋ยวครับ อย่าไปกดดันน้องหมอนสิครับ ขอโทษด้วยนะครับน้องหมอน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรคืออนุญาตให้ผมจีบได้ใช่ไหมครับ
ลองดูก็ได้นี่คะพี่หมอนคุณลุงเขาดูน่ารักดี
ก็ได้
คุณลุงคะพี่หมอนอนุญาตให้จีบแล้วค่ะ
น้องหมอนรู้ไหม ว่าในอดีตชาติ เราเคยเป็นคู่รักกัน
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด